มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สดุดีวีรบุรุษพลทหาร วรัญชิต เสียชีวิตจากเหตุปะทะชายแดนศรีสะเกษ 24 กรกฎาคมนายอภินันท์ชาจิตะ ในอำเภอนาว่า พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงาน เดินทางไปให้กำลังใจครอบครัวพลทหาร วรัญชิต ยวงสุวรรณ ที่บ้านพักในตำบลพัฒนาอำเภอนาว่า จังหวัดนครพนม ทันทีที่แม่ทราบข่าวร้ายถึงกับเป็นลมล้มทั้งยืนเลยค่ะ พลทหารวรัญชิตสังกัดมทบ 210 ค่ายพระยอดเมืองขวาง จังหวัดนครพนม เสียชีวิตจากเหตุปะทะบริเวณชายแดนที่บ้านโนนวันชัย ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ขณะนี้หน่วยงานต้นสังกัดอยู่ระหว่างดำเนินการนำร่างกลับบ้านเกิด เพื่อประกอบพิธีทางศาสนาอย่างสมเกียรติวีรบุรุษ สูญเสียทหารผู้กล้า สดุดีวีรบุรุษพลทหารวรัญชิต เสียชีวิตจากเหตุปะทะชายแดน ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพลทหารวรัญชิตด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ